อีกหนึ่งเคล็ดลับวิธีการนะครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้นจับเงินล้านได้ง่ายๆจากความขี้เกียจของคุณครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีความขี้เกียจหรือชอบทำอะไรน้อยๆแต่ได้ผลลัพธ์เยอะๆนะครับวิธีการง่ายๆครับเพียงแค่คุณเข้าไปหางานที่สามารถทำเพียงรอบเดียวนะครับแต่สามารถที่จะ สร้างรายได้หรือทำเงินให้คุณได้หลายๆรอบนั่นเองครับ หรืองานอะไรก็ได้ที่ ผลิตเพียงครั้งเดียวแต่สามารถที่จะก๊อปปี้ขายได้หลายครั้งนั่นเองครับ ถ้าในยุคนี้ก็จะเป็นพวกสินค้าดิจิตอลนั่นเองครับ เพราะคุณสามารถผลิตแค่ครั้งเดียวแล้วก็สามารถก๊อปปี้ขายได้หลายครั้งนั่นเองครับ เพราะการที่คุณนั้นเอาแรงเข้าสู้หรือการที่คุณขยันหมั่นเพียรแล้วมันจะทำให้คุณรวยนั้นนะครับ ยุคนี้มันใช้ไม่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อีกหนึ่งข้อดีของขี้เกียจก็คือ มันทำให้เรานั้นได้ใช้ปัญญาแล้วก็ได้ใช้สมองมากขึ้นนั่นเองครับมันก็จะทำให้คุณนั้นไม่ต้องใช้แรงเยอะครับ อีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้นจับเงินล้านได้ง่ายๆจากความขี้เกียจครับผมครูไดครับสำหรับใครที่ต้องการเรียนคอร์สออนไลน์นะครับเป็นเศรษฐียุคใหม่ที่นอนเฉยๆก็รวยได้นะครับ ผมยินดีแบ่งปันความรู้แล้วก็สอนวิธีการดีๆให้ครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ ผมยินดีสอนให้ครับขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ